สวัสดีครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่อง10ล้อซิ่งวิ่งงานหลวง วันนี้เราจะย้ายรถแม็กโครของเราไปลงถนนลูกรังนะครับ ทำถนนลูกรังนะครับ2 กิโลนะครับ งบประมาณ 500,000 บาท มาดูการขึ้นรถแม็กโคร ของทีมงาน10ล้อซิ่งวิ่งงานหลวงนะครับ ยกล้อขึ้นเลยนะครับ นี่ยกล้อเลยครับ ขับโดยบอยพนมไพรครับ คนขับเทรลเลอร์ก็เหลี่ยมนะครับ นี่ครับเราเตรียมเครื่องจักร ไว้ลงหน้างานแล้วนะครับแต่ละคน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ กดติดตามด้วย อากาศตอนเช้า ประมาณ 7 โมงเช้านะครับเตรียมตัวลงงานนะครับผม นี่ครับรถดำ พร้อมแล้ว อากาศวันนี้เย็นนะครับผิดปกตินะครับ เหมือนหน้าหนาวเลย ครั้นั้นเอาแบบลงนะครับยังเอาแบบลงไม่ได้นะครับไปเอามาตั้งแต่ กาฬสินธุ์ นี่แปะนะครับเอาแบบลงนะครับ ปีนขึ้นไปแล้ว ว้าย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 ตกเด้อตกเด้อน่ะ ท่ายากครับท่ายากดูครับ นู่นครับอยู่บนหัวแล้วครับ เล่นท่ายากครับ <laughs> คือบ่เฮียล่ะ คือบ่เฮีย ระวังเด้อ ไหลไปน้ำกันเด้อน่ะ เออเจ้ายกทางนั่นล่ะ นี่เจ้ามาเอาตัวอยู่ดากออกก่อนนี่ เปิดฝาออกเปิดฝาออกเฮียรถนั่น เราไปดูใกล้ๆกันนะครับ ว่าจะเอาไม้แบบลงได้ไหม นี่ครับพ้นมาเดี๋ยว กาฬสินธุ์นะครับ เดี๋ยวเราไปช่วยกัน พอพอพอ เดี๋ยวนะ ยังติดอยู่นะครับ ลงยังไม่ได้ เอาลงสักวัน เห็นไหม เอาดำลงเอาดำลงจังหน่อย เจ้าไปยับมันนั่นวาง ยับออกเฮียล้วน เอาลงจังหน่อยนะ ซี่เสมอนะ มันค่าอยู่อันเดียวนะแบบปันใดนะ นี่ครับแบบมันยังติดอยู่ข้างบนนะครับผม รถเทรลเลอร์ไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ก่อน เออ เอาออกจากมุมน้ำน่ะ เออละ จากต้นคลิปเราจะดูแมคโครขึ้นนะครับวันนี้เรามาดูเอาแบบลงครับ ออกมาแล้วโอ้ยติดอีกแล้ว ติดมุมเหมือนเดิมนะครับ ติดมุมมือเอาของถึง สองแผ่น เอาลงไหมเอาลงไหม ไม้แบบทำสะพานนะครับตัวนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วพบกัน คลิปต่อไปช่องสิบล้อซิ่งวิ่งงานหลวงขอสวัสดีครับ